ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าคิดจะปลูกน้ำเต้าและอย่าไปเข้าใจผิดนะว่าน้ำเต้ามีแต่ทรงนี้นะ ไอ้ที่คุณเคยเห็นทรงหนึ่งอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมมันจะมีหัวคอดสองหัวใช่ไหม
มันจะ อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับ
ตามเต้าเซียนอ่ะ
กระบอกน้ำหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับผม
นั่นก็เป็นพันหนึ่ง
เหรอครับ
นี่ก็เป็นพันหนึ่งแล้วถ้าไปเจอลูกยาวๆนะลูกยาวๆเขาเรียกน้ำเต้างาช้าง ลูกเหมือนลูกฟักเลย นั่นก็น้ำเต้านะ
อ๋อผมเข้าใจว่าคำว่าน้ำเต้าเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะแบบเป็นถ้วย
ต้องเป็นทรงนี้ไม่จำเป็น
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ที่นี่
ไม่จำเป็น นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำเต้า
นี่ก็น้ำเต้าเหมือนกันแต่ว่ามันมีหลายพันธุ์ไง แต่ว่าบางพันธุ์เนี่ยไม่แน่ใจว่าภาพจะมีไหมมันลูกยาวๆเหมือนลูกฟักเหมือนลูกแฟงเลย
อันนี้คือน้ำเต้าเซียนที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ
ที่ผมใช้คำว่าน้ำเต้าเซียน นะฮะ ซึ่งมันมีหลากหลายแต่ว่า
ครับ
ถ้าใหญ่ขนาดนั้นแล้วนี่คนก็จะเริ่มไม่กินกันแล้ว
โอ้โห
เขาจะกินตอนลูกอ่อนๆเนี่ยฮะ ถามว่าทำไมจะกินลูกตอนอ่อน
ทำไมครับอาจารย์
เพราะว่าถ้ากินตอนลูกอ่อนๆเนี่ยมันจะน่ากิน
ครับ
มันจะนิ่มเนื้อมันจะไม่แข็งทีนี้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เหรอว่ากินแล้วมันได้ประโยชน์ยังไง้
อ๋อ นี่ โอ ยอยากจะบอกเลยว่า น้ำเต้านี่นะฮะ มันมีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่เป็นพืชที่แบบว่าไว้ดูสวยงามตามท้องเรื่องเท่านั้นนะครับประโยชน์ของมันนี่สรรพคุณเรื่องของน้ำเต้านี่มีเยอะมากนะครับอย่างที่คุณผู้ชมโอ้นี่ฮะถ้าผ่าออกมาเนื้อข้างในมันจะสีขาวๆแบบนี้ครับใช่ไหมอาจารย์ครับ
นั่น นะ ใช่ ขาวจ้วกเลย
ขาวจั๊วเลยนะครับ
ลดระดับน้ำตาลในเลือดอันนี้สำคัญ
ใช่ใช่
นะลดกรดในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดด้วย
นี่นะ ใครช่วงนี้ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองแล้วรู้สึกว่าโอ้ยปวดหัวเหลือเกินปวดศีรษะนี่ครับสรรพคุณของน้ำเต้าช่วยได้นะครับช่วยลดไข้แก้ไอและก็บรรเทาอาการปวดศีรษะด้วยโอ้นะฮะแล้วก็ช่วยในการลดกรดในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องของขับถ่ายไม่ค่อยดีนี่นะฮะช่วยในการ ขับปัสสาวะด้วยลดอาการอักเสบในทางเดินปัสสาวะ บำรุงน้ำดีนี่ป้องกันโรคดีซ่านด้วยนะครับแล้วก็บรรเทาเรื่องของอาการปวดฝีปวดตามข้อและที่สำคัญช่วยลดอาการบวมน้ำได้ด้วยนะครับ
ครับนี่
โอ้โหสรรพคุณเยอะมากเลยอ่ะ
ทีนี้กว่าจะได้น้ำเต้ามาเนี่ยนะถ้าจะให้ดีนะเวลาปลูกเนี่ย
ครับ
ต้องขึ้นซุ้ม
หมายถึงว่าถ้า ผมสนใจแล้วอยากจะปลูก
ปกติน้ำเต้าเนี่ยเป็นพืชตระกูลแตง
ตระกูลแตง
เป็นพืชตระกูลแตง
ถามนิดนึงครับอาจารย์ครับน้ำเต้าแบบนี้เนี่ยฮะมันต้นกำเนิดถิ่นฐานมันมาจาก ประเทศไหนหรือว่าของไทยเลยครับอาจารย์
มันก็ไม่ใช่ของไทยหรอกไอ้พืชทั้งหลายเนี่ยมันก็มีหมุนเวียนกันไปจากพืชนู่นนี่นั่นไปอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆเวลาเราเป็นเกษตรกรที่เราจะปลูกเนี่ยนะ
ครับ
ต้องจำไว้เลยถ้าเป็นพืชตระกูลแตงนี่อย่าให้น้ำขังแฉะ
ครับ
อย่าให้น้ำขังแฉะทีนี้เวลาถ้าเผื่ออย่างแฟนรายการเราบางท่านเนี่ยบ้านอยู่ในกรุงเทพ โอ้ไม่มีที่ที่จะไปขึ้นซุ้มใหญ่โตไม่จำเป็นเลยเอากระถางมาเนี่ยกระถางขนาดโต๊ะเนี่ย ใส่ดินผสมลงไปนะ
ครับ
เอาเมล็ดน้ำเต้ามาหยอดลงไปนะสัก 1-2 เมล็ดนะแต่ว่า ซื้อจากกี่เมล็ดแล้วแต่งอกแล้วเนี่ยเราถอนแยก เหลือสักต้นสองต้นพอแล้วก็เอาซุ้มทรงร่ม ทำเป็นโครงเหล็กหรือลวดอะไรก็ได้
ครับ
เสียบลงไปเลย แล้วให้เขาขึ้นห้อยลงมา
ต้องสูงขนาดไหนครับอาจารย์
อันนี้แล้วแต่ซุ้มเลย
อ๋อเหรอฮะ
สูงขึ้นมาสักประมาณเมตรครึ่งก็ได้
อ๋อ
เคล็ดลับ
ครับ
อยู่ตรงที่ว่าปลูกน้ำเต้าให้คอยดูยอดไว้
ยอดของน้ำเต้า มันจะต้องเป็นยังไงครับอาจารย์
ยอดต้องอย่าหยุด ถ้ายอดหยุดเดินเมื่อไหร่นะ แปลว่าไปไม่ไหวแล้วเพลี้ยไฟมันมาดูดยอด
อ๋อ
ถ้าปลูกเป็นการค้านี่ก็ต้องระวังเลยครับแต่ถ้าเราปลูกอย่างชาวบ้านเราโดยทั่วๆไปนี่ก็
ครับ
ใช้น้ำจุ่มยอดเขย่าเขย่าเขย่านะเดี๋ยวเพลี้ยไฟก็ม่องแล้ว
อ๋อคือสมมุติถ้าเจอเพลี้ยไฟอยู่ที่บริเวณปลายยอด
มันจะหยุดมัน คือเถามันจะไม่เดินต่อแสดงว่าที่เถามันเนี่ยมันเจอเชื้อราเข้าไปแล้วเชื้อราตัวนี้ชื่อว่าฟิวซาเรียมเนี่ยมันจะไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยง
ครับ
แล้วมันจะทำให้ระบบการส่งน้ำส่งอาหารเนี่ยเลี้ยงขึ้นไปไม่ได้
อืมครับ ครับ
เถาจะเหี่ยวฟุบเลยเพราะฉะนั้นนี่นะ
เออ ครับผม
ถ้าเป็นเถาเหี่ยวเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ปลูกเป็นอาชีพนะครับท่านผู้ชมครับถ้าปลูกเยอะๆถ้าปลูกไปมีเถาเหี่ยวทั้งเหี่ยวเหลืองเหลืองเหี่ยวเขียวเขียวเหี่ยวเขียวเขียวเกิดจากแบคทีเรีย
ครับครับ ครับ
ถ้าเหี่ยวเหลืองเหลืองเกิดจากเชื้อรา ฤดูต่อไปนะครับพื้นที่ตรงนี้ ให้หลีกเลี่ยงอย่าปลูกฟักปลูกแฟงแตงกวามะละบวบ นะ อย่าปลูกเพราะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันเชื้อจะยังตกค้างอยู่ใต้ดินแต่ถ้าจำเป็นต้องปลูกจริงๆ
อ๋อครับ
ให้ไปหาเชื้อไตรโคเดอร์มา
อืม
เป็นเชื้อราที่เอามาคลุกเคล้าผสมกับดินไว้ก่อน เหมือนคล้ายๆว่าเป็นเชื้อตำรวจ
อ๋อมันเป็นยังไงครับเชื้อตำรวจ
หมายความว่ามันจะปราบผู้ร้ายได้หมายว่าเชื้อโรคเชื้อรา
<laughs> เชื้อตำรวจ ครับ
สาเหตุโรคพืชเนี่ยมันจะอยู่ใต้ดินเราปล่อยเชื้อไตรโคเดอร์มาไปคุมไว้ก่อน
ครับ
แต่ในกรณีที่ถ้าเผื่อเราปลูกแล้วมันเป็นเราถกเถานั้นมารวบรวมไปเผาทำลายได้ที่เผาได้นะแต่ว่า ในดินนั้นต้องระมัดระวังแล้วเพราะเรามีเชื้อแล้ว
ครับ อืม